สวัสดีครับทุกท่านผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ ท่านที่ได้ยันโชคดีมีมาไม่ขาดสายของอาจารย์เกียรติไปแล้ว ถูกลอตเตอรี่ก็มีได้โชคอย่างอื่นก็มีอย่าลืมไปทำบุญนะครับหมั่นทำบุญทำจาคะบ่อยๆนะครับแล้วมันจะดีกว่านั้นอีก ตอนนี้มาดูนะครับว่าชาวราศีตุลช่วงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไร ในเรื่องวาสนาตนเองนะครับ ท่านจะมีวาสนาดี แล้วท่านก็อยากได้บุตรมาก อยากได้ลูกมาก ก็เลยไปทำกิฟต์ผมบอกว่าอย่าเสียเวลาไปทำกิฟต์เลยครับ ฝ่ายหญิงจงชวนฝ่ายชายไปเที่ยว ไปเที่ยวในสถานที่ที่ฝ่ายชายหลงไหลชอบ เช่น อาจจะไปแคมปิ้ง ไปนอนเต็นท์ ไปเล่น อะไรนะครับ อะไรลายลายก็ไม่รู้นะครับ เที่ยวป่า หรืออาจจะไปเที่ยวทะเลนะครับ ในสิ่งที่ฝ่ายชายชอบหลงไหล ท่านนับวันดีๆนะครับ แล้วท่านก็จะประสบผลสำเร็จได้บุตรที่ดี หากจะให้อาจารย์เกียรติช่วย อาจารย์เกียรติก็จะบอกว่าพกยันโชคดีมีมาไม่ขาดสายไว้นะครับ จะเห็นผลโดยพลัน ด้านการเงินนะครับ ท่านจะต้องตรวจตราการเงินให้ละเอียดละออนะครับ เพราะว่าทั้งเงินส่วนตัวและเงินของบริษัทเนี่ย ท่านช่วงนี้จะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวโดยตรง เพราะฉะนั้นหมดสิทธิ์แก้ตัวนะครับ จึงละเอียดละออเข้าไว้ ด้านความรักช่วงนี้นะครับ หน้ามืดเห็นผิดเป็นชอบ เพราะฉะนั้นจะมีกิ๊กได้ง่าย จะหลุดหลุดไปมีกิ๊กได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นจึงควรที่จะไปเที่ยว และใช้เวลานั้นให้เป็นประโยชน์กันสองคน ด้านการงาน ช่วงนี้งานและตัวท่านเองเป็นสิ่งเดียวกันครับ เพราะว่างานมีปัญหา ระวังท่านจะตาบอดชั่วคราว ดูดีๆก่อนทำนะครับ เพราะการเงินท่านรับผิดชอบด้วย ท่านหมดสิทธิ์แก้ตัวนะครับ ถ้าผิดพลาด ดังนั้นละเอียดละออเข้าไว้ เอาละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี